สวัสดีครับ ผมนนท์ตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งวัดร้างแห่งนี้ผมยังไม่สามารถบอกพิกัดหรือชื่อวัดได้นะครับ เนื่องจากว่าเราค้นพบ พระพุทธรูปปูนปั้น ซึ่ง เฉพาะพระพักตร์นะครับ ซึ่งเป็นแบบพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนกลางนะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตำแหน่งได้นะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นซากของพระพุทธรูปนะครับ ก็มีพวกลายประดับด้วย คาดว่าจะเอาไว้ประดับพวกน้ำตกพวกอะไรหรือเปล่า น่าสนใจน่าสนใจครับที่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยครับ ว้าว อืม แกะยังไม่เสร็จเลย
คาดว่าน่าจะยังแกะไม่เสร็จนะครับ
ยังแกะไม่เสร็จ อันนี้เจอมาสำรวจแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ค่อนข้างนานแล้วมารอบแรกก็มากับพี่เชียร์นะครับ พี่เชียร์เป็นคนพามาแล้วก็
อืม โอ้ศูนย์สามปีละ
ประมาณนั้นครับ
อืม อันนี้ก็เป็นซากพุทธรูปนะ ที่ยังมีการแกะไม่เสร็จ มีการโกนหินเอง น่าสนใจเลยครับที่นี่
องค์ใหญ่เนี่ย
อืม ว้าว อันนี้
ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติหรือว่าตั้งใจจะทำให้เป็นร่องนะนี่ก็แปลกนะ
ตั้งใจ ตั้งใจ
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะเป็น
ใช่ จริงๆก็ไม่ ไม่ค่อยได้เห็นเลยจริงๆ
ครับ
พวกลายผ้าพวกนี้
อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆอ่าเป็นเป็นเป็นสี่เหลี่ยมไอ้เป็นเขาเรียกข้าวหลามตัดหรือว่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ น่าสนใจ
อันนี้ก็เก่าอยู่
แต่ผมเรียกไม่ถูก
<laughs> อะไรพวกประคตพวกอะไรกันตรงนั้นนะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วรัดประคตนะฮะ
เรียกอะไรรัดประคตอะไรนะ
ก็มีวัดที่ผ่านมาแล้วที่เป็นแบบเขาว่า รุ่นทวาครับที่เป็นอ่าตรงฐานบัวนะแล้วก็ทาสีใหม่ใช่ไหมครับ ตรงวัดนะแต่ผมจำชื่อวัดไม่ได้
อืม
มีทั้งใบเสมาทั้งฐานหินใหญ่ๆ
อืม พระนี่ไปแถวนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ตรงนี้ครับพี่ตั้ม ตรงนี้ คาดว่า
<laughs> ครับ
จะยังแกะสลักไม่เสร็จ
เนี่ย นี่ก็พามาดูนะฮะ โอ้ เยอะอยู่นะ ชิ้นส่วนพระพุทธรูปทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือองค์ที่แกะสลักไม่เสร็จนะครับ น่าสนใจอยู่ อืม ถ้าไม่ได้ชมรมอนุรักษ์นี่ก็มาไม่ถูกนะครับ
ข้างหน้าของเรานะครับ ก็เป็นคลองโบราณคลองหนึ่งนะครับผม
แต่อิฐมันพังลงน้ำไปเยอะนะ
น่าสนใจ น่าสนใจมาก
พี่โจตรงนี้ได้ได้มายังนะ คือเหมือนยังไม่ได้มา
ครับ อันนี้ก็เป็นชมรมของชมรมอนุรักษ์พระนครศรีอยุธยานะ
น่าจะลงลงไปในน้ำน่าจะเยอะเดี๋ยวคนเขี่ยลงไป
น่าจะเยอะนะครับ
อืมอันนี้ก็เสียนะเนี่ยดูเหมือนแกะไม่เสร็จเหมือนกันเนี่ยอันนี้อันนี้เพิ่งเห็นเลย
โอ้เสียน
เนี่ยนะ
อืม เสียน เสียน
เนี่ยเหมือนยังแกะเหมือนอันนั้นเลย
แต่ยังแกะไม่เสร็จเหมือนกัน
น่าจะเป็น
แกะไม่เสร็จเลยเหรอครับอันเนี้ย
วัดนี้จะมีอะไรเสร็จมั้งเนี่ย
เอออันนี้เพิ่งเห็นเลยอันนี้ เนี่ย
จมดิน
อันนี้ก็น่าสนใจเลย
อืม ยังแกะไม่เสร็จ นี่ก็เป็นเสียนพระพุทธรูปนะ
จะเห็น
ที่ยังแกะไม่เสร็จนะครับ
อันนี้เขาเรียกเม็ดพระสอหรือเปล่าครับ
ใช่ผม
เนี่ยเม็ดพระศก
พระเกศพระเกศไม่ประสงค์
พระ พระสงฆ์นะ อันนี้อันนี้เพิ่งเห็นง่ายมามาสองครั้งแล้วเพิ่งเห็น
ตามวัดต่าง
มันมีเยอะผมจำไม่ได้ต้องให้คนที่ปั้นปั้นนี่แหละ ปั้นปั้นผาเขารู้เยอะ
อาจารย์โอ
อ๋ออาจารย์
ครูโอจะรู้เยอะ
จำไม่ค่อยได้ จำทางไม่ค่อยได้
แกจำแม่นมาก
ฮะ
จำแม่นมาก
<laughs> นั่นก็แน่นอนเลย
นี่ก็นี่ก็แกะไม่เสร็จนะครับดูแล้ว
ก็เหมือนจะยังไม่เสร็จ
น่าจะยังไม่เสร็จ
ทั้งนั้นเลย
แล้วก็ทิ้งเลยช่วงสงคราม จะมีเหตุผลอื่น
ตามวัดต่าง
พระแกะไม่เสร็จนี่น่าสนใจ
อันนี้เป็น
หยุดกระบวนการ
ปูนปั้นหรืออะไรสักอย่างนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าคืออะไร เรียกว่าเป็นวัดเลยหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะเขาเพราะว่าแกะไม่เสร็จอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นแหล่งทำ
เหมือนจะ
แหล่งทำ
หรือเปล่า
แน่แล้วเอามากองไว้นะใช่ไหม
แล้วก็คือปล่อยทิ้งไว้
เพราะอิฐเอิดมันไม่มีอะนะ
อืมน่าจะแหล่งทำพระพุทธรูป
ใช่
มันจะเป็นแรงแตกแล้วก็กระจายตามวัดต่าง
เป็นไปได้ครับ
น่าสนใจเยอะมากแถบนี้
วัดบ้านกำนันก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะจำได้ไหม ที่เป็นพระชัย
โอ้โหดินเผาแบบพระชายนี่หาไม่ค่อย
หายากนะ
หาได้หายากหายาก ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะ
นั่นส่วนเสียนเนาะ
เสียน
เปลี่ยนครับ
เสียครับอันนี้ผมก็เพิ่งจะเจอวันนี้แหละมาครั้งครั้งก่อนๆไม่เห็น
อ๋อ เหมือนว่ายัง
จมดินอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ ยังแกะไม่เสร็จหรือว่าโดนทุบอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
ก็ชำรุดไปเยอะเลย ไม่เห็นไม่เห็น
แต่ดูแล้วน่าจะ
น่าจะแกะไม่เสร็จ
แกะไม่เสร็จมากกว่าเพราะว่า
ไม่เห็นสภาพเลย
ถ้าทำลายนี่
มันต้อง
ไม่น่าเป็นไปได้ต่างศาสนาก็ไม่น่าจะมาทำลายไม่ใช่เนาะ
น่าจะแกะไม่เสร็จมากกว่า
ครับ
ก็เหมือนองค์นู้นนะที่ที่ให้ดูตอนแรกอะ
ถามผู้รู้ก่อน
ใช่ฮะ
โอ้มันยังแกะไม่เสร็จหรอกเลยนะเพราะถ้าแตกมันจะแตกไม่ใช่อย่างนี้นะ
เรามีผู้รู้อยู่แล้ว
ใช่ อันนี้คือร่องรอยจากการไอ้นี่แน่ๆครับ
การสลัก อืม อย่างว่าอยู่ริมคลอง พวกชักอิฐขายหมด
ครับ
ใกล้คลองเลย
ใช่ สะดวกขนถ่าย
เดี๋ยว
แต่จะว่าแกะไม่เสร็จแต่เม็ดพระศกทำไม
ต้องดูว่าอันนั้น ทำก่อนเนาะ
มีอยู่
อาจจะ รายละเอียดหน้าพระเนี่ยอาจจะเป็นทีหลังก็ได้มั้ง
ใช่ น่าจะขึ้นโครงไว้ก่อน
ไม่แน่ ไม่รู้ ต้องหาคำตอบ
ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการค้นพบใหม่นะ
โอ้สวยมากเลย
สวยมากสวยมาก
สวยสวยสวย เพิ่งเห็นนะครับ ที่เป็นปูนปั้นที่เหลืออยู่นี่หายากนะ
แสดงว่าผมว่าตรงนี้แหละน่า
น่าจะแตกอยู่แถวๆนี้นะ
ครับ
จะเป็นวัดไม่ใช่นี่หรอกแต่ดินมันกบ
อืม
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ไม่ใช่แบบว่าที่ ทำพระอะไรหรอก
หรืออาจจะทำแล้วขนย้ายก็ไม่น่าใช่เพราะปูนปั้นนี่คือมันต้องต้องอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ทำไปเลยเนาะ
ไม่ใช่ยิ้มนี่ว่าน่าจะเป็น เป็นไอ้นี่ว่ะเป็นวัดเนี่ยแหละ
ตามมาตรการ ตามมาตรการ ดันส่งให้ยิ้มซะนี่
กลุ่มนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ส่งเข้า
ไม่เคย
ไม่
กลุ่ม
มา
เคยเพราะเราไม่เคยงัด
สามรอบนี่รอบที่สามนะนี่ไม่ไม่รู้เลยเห็นแต่ว่าเป็นปูน
งัดหน้า
ปูนปั้นปูนอิฐอะไรพวกนี้นึกว่าเศษเศษซากเจดีย์ที่ไหน เห็นจะๆเลยนะ
อันนี้ก็เป็นการค้นพบใหม่นะ <laughs> ซึ่งเดิมทีก็เกือบจะข้ามไปแล้วผม
พี่เชียนก็ไม่รู้ <laughs> คนพามาผมเชื่อว่าเขาก็ไม่รู้
ไม่เคย
ไม่น่าจะรู้เพราะว่า
เราก็ไม่รู้ไม่เคย
ความอยู่อย่างนี้ไม่ไม่น่ารู้ครับก็จะมองข้ามไปว่าเป็นปูนแตกๆอะไรอย่างนี้นะ
อืมใช่
มันเหมือนเศษปูนไงพอพี่กระจายตามมาตรการ
ครับเราก็พาไปดูโบราณสถานแล้วก็ซากวัตถุโบราณมานะครับ นี่ก็จะเดินทางไปอีกวัดนึงนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ
อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ต้องถามนี่
ชิ้นนี้ก็น่าสนใจนะ
นี่คืออะไรเนี่ย
เป็นเหมือนกับชิ้นส่วนประดับสักอย่างแต่ตรงนี้เห็นชัดว่าเป็นหน้าบันเลย
ดินเผา
น่าจะเป็นน้ำพวกน้ำตก
ประดับ
ประดับน้ำตก
อะไรเปล่า
แบบทามออก
พวกอะไรนั้นอะ
อืมใช่เหมือนในวัง
อะไรเงี้ยนะ
น่าเป็นประดับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้ำตก
ใช่ที่ทำเป็นวังนารายณ์ป่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมัน นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่มาเจออย่างนี้ก็
มีศิลาแลง
<laughs> ศิลาแลงเนี่ยแหละ
ใหญ่
ใช่
ก็เริ่มเลยนะ
อาจจะเป็นไปได้นะว่าสร้างทับซ้อนกันมาหลายยุคหลาย
ใช่
ผมว่าตรงนี้เป็นวัดอะก็ดูเด็กชิ้นส่วนวัดหมดเลยนะเนี่ยแหละ
สมัย
อืม
ชาวบ้านผมว่าน่าเขาน่าจะเก่ง
ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ